คลอดด้วยความเจ็บปวดที่สุด
โอ้เอาไปเอาอย่างเงี้ย
คลอดออกมาเป็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะขณะนี้น้องแอม Kornnisa นะคะ ก็
เก้าอี้มีกี่ตัวก็ใส่ตัวนึง
มาอยู่ภาคสนามของรายการ
ก็ใส่สองตัวเรามีคนละตัวพอดีอ่ะเอามานั่งรออยู่เนี่ยก็ไหนรออยู่เนี่ยไปเอากัน
ผู้หญิงไทยหัวใจประชาธิปไตยจากช่องทีวี 142 นะคะ PNP Channel นะคะ
ไปทุก เวทีไม่เคยคิดว่าเวทีนี้จะมีปัญหา
ขณะนี้นะคะก็เป็นเวลาประมาณเกือบทุ่มครึ่งนะคะ
และก็อยากจะให้พรรคพวกคุณรังสิมา
ก็เพิ่งจะมาถึงงานผู้ชมคะ ได้เห็น
ถ้าจะถ่ายวิดีโอขอให้มาข้างหน้าเลยนะครับ
ปริมาณพี่น้องนะคะประชาชนคนเสื้อแดงที่อยู่ใน คอนเสิร์ตนะคะเวทีคอนเสิร์ตนะคะก็
จะได้คำพูด เวลาจะไปฟ้องไปร้องเนี่ย
ชื่อเวทีคอนเสิร์ตปราศรัยเพื่อประชาธิปไตยนะคะ
มันจะได้เรียกกัน
ใน
พี่น้องที่เคารพครับ
ชายทะเลด
คุณรังสิมา
อนหอยหลอดจังหวัดสมุทรสงครามนะคะ
ในฐานะตัวแทนปวงชนของคนจังหวัด
ก็ จะได้เห็นว่าวันนี้เป็นการ
สมุทรสงคราม
แสดงพลังของพี่น้องคนเสื้อแดงนะคะจาก
ได้กรอง เรียกผมตั้ง 100 ล้านนะครับ
ที่ เราได้เห็นท่านสสรังสิมานะคะสสหญิงของเรานะคะได้
นี่คุณรังสีมาแกใจดำแกกะจะเอาเงินผมหมดบ้านเลยหรืออะไร
ขึ้นมา เขาเรียกว่า ทำให้เห็นถึงแสดงถึงพลังของผู้หญิงนะคะออกมาปกป้องศักดิ์ศรีของ
อุตส่าห์เก็บหอมรอมริบมาได้อยู่ได้ประมาณ 80 ล้าน
ผู้หญิงไทยนะคะที่สสได้ขึ้นมา
วันนี้ผมคงมีไม่ถึง 100 ล้านนะฮะ
อภิปรายในสภาณวันนั้นนะคะ
ผมก็ตั้งใจมาวันนี้นะครับเพื่อที่จะมาขายดอนหอยหลอดของพ่อแม่พี่น้องนะครับเป็นผู้ผลิต
ท่านผู้ชมก็ตอนนี้น้องแอมก็ได้มาอยู่ในบริเวณงานก็ ขอสวัสดีพี่ชัยนะคะ
ผมได้จัดรายการโทรทัศน์เสร็จ
พี่ชัยสวัสดีค่ะวันนี้ก็มาร่วมงานนะคะ
สวัสดีครับ
รู้สึกยังไงคะมาจาก
ครับ
วันนี้ก็ไม่ได้พูด
ไหนคะเนี่ยพี่
ก็มาจากกรุงเทพ
ถึงอะไรคุณรังสีมาทางโทรทัศน์
นะก็มา
อ๋อ
เพราะผมกล่าวว่าถ้าจะฟ้องก็
ด้วยกัน 3-4 คน
ค่ะ
ขอให้มาฟ้องถึงหน้าบ้านคุณรังสีมานี่แหละ
นะได้ยินข่าว ทาง ทีวี
ค่ะ
นะแล้วก็มีการประชาสัมพันธ์ทาง
ผมไม่เคยคิดว่าพ่อแม่ ฟูมฟักเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง
สถานีวิทยุชุมชน
ค่ะ
แม่
ว่าวันนี้ทางสมุทรสงครามที่ดอนหอยหลอดเนี่ยนะ
ท้องมา 8เดือน9 เดือน เด็กคลอดด้วยความเจ็บปวดที่สุดของผู้
ค่ะ
ว่าจะมีการจัดคอนเสิร์ต
หญิง เพศแม่คนหนึ่ง
ค่ะ
เพื่อที่จะ
ไม่เคยคิดเลยว่า
แสดงพลัง
เด็กผู้หญิงที่คลอดและโตออกมาเป็นนางและก็นางสาว
ต่อต้านเผด็จการ นะ
ที่ผมเรียกในโทรทัศน์
ทุกรูปแบบ
ค่ะ
ว่านางรังสีมานั้น
ครับวันนี้ก็ได้มาเห็นงาน
ค่ะ
ก็วันนี้ก็ภูมิใจที่พี่น้องคนเสื้อแดง
จิตใจมันช่างโหดร้ายเลวทรามและต่ำช้าที่สุดในความเป็นผู้หญิงไทยคนหนึ่งของแผ่นดินนี้
ได้แสดงพลังกันมากมายมากันทั่วสารทิศ นะ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง
ทั้งที่ จังหวัดสมุทรสงครามนี่เราไม่มีสส
น้องที่เคารพ สิ่งที่ผมมา
ไม่มีสส
เพื่อไทยเลย
ยืนพูดที่นี่
เพราะว่าสสเนี่ยมี
นะคะ
แรก
คนเดียว
ค่ะ
แต่อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายครั้งนี้ไม่รู้ว่า
นะครับ สมุทรสงครามนี่เป็นจังหวัดที่เล็ก
จะเดินผ่านไปมหาชัย
ค่ะ
มีประชากรน้อย
ผ่านหรือเปล่าเวทีนี้
ค่ะ
มีสสได้หนึ่งคน
เพราะว่าไอ้คัน
ค่ะ
นะครับ
ชิดมันดักรออยู่ที่ปั๊มน้ำมัน
โดยเฉพาะวันนี้เนี่ย ทางสส
เคารพครับ
ก็เป็นพรรค
ผมอยากจะกราบเรียนพี่น้องที่เคารพทั้ง
ประชาธิปัตย์
ใช่
หลาย
นะครับ
ด้วยความจริงใจและก็ตั้งใจ
พี่น้องประชาชน ที่ได้ติดตาม
เกียรติประวัติของคนแม่กลอง
สถานการณ์ทางการเมืองก็คงได้รับทราบ
เคยมีอดีตนักมวยที่สร้างชื่อว่าชื่อว่านายอภิเดช
บทบาทของสส
แต่ไม่เคยคิด
ในจังหวัด
สตรี
เลยว่า
นะคะซึ่งเป็น
จะมีผู้หญิงที่เกิดมาแล้วจะต่ำกว่าโสเภณีซะอีก
สมุทรสงครามนะครับที่ได้แสดงบทบาทในสภา
ค่ะ
แสดงออกถึงการพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม
ค่ะ
นะครับ
และพูดให้พ่อแม่พี่น้อง
ได้ แสดง
ที่ได้รับรู้ว่าวันนี้
พฤติกรรมที่ก้าวร้าว
ถ้าท่านกล้า
มันฟ้องอยู่แล้ว
และดูถูก
หาญที่จะฟังผมก็กล้าหาญที่จะพูดให้ท่านฟัง
นะครับลูกผู้หญิงด้วยกัน นะเพื่อที่จะ
ผมก็อยากจะ บอกพี่น้องทั้งหลายว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้น
ประสงค์เป้าหมายอะไรผมไม่ทราบ
เธอไม่น่าจะประพฤติ
นะครับ
พี่น้องคงได
ตัวเหลวแหลก้แม้กระทั่ง
ยินได้ฟังกันนะคะณวันนั้น
ก็ทั่วประเทศก็ได้ดูการถ่ายทอด
อยู่กับคนขับรถก็ได้
นะครับจากช่อง 7และก็หลายๆช่อง
อยู่กับคนตายในเรือจ้างก็ได้
นะครับได้เห็นบทบาทแล้ว
อยู่กับเพื่อนฝูงที่เป็นหมอก็ได้
ผมก็ในฐานะที่ประชาชนคนไทยคนหนึ่ง
และที่สำคัญค่าตัวมันมากเหลือเกินเรียกจากหมอไป 300,000 กว่าล้าน 300,000
รับไม่ได้กับ
นี่ขนาด
สส
กว่าบาท
ท่านเป็นสุภาพบุรุษนะคะ
คน
วันนี้บังอาจค่าตัวคุณตั้ง
เราเป็นสุภาพสตรีนะคะ เรา
100 ล้าน
สุภาพสตรีด้วยกันนะคะลุกขึ้นมา
ผมอยากจะบอกว่าไปเที่ยวอาบอบนวด
เขาเรียกว่าอภิปรายในเรื่องส่วนตัวที่มันไม่ได้เกี่ยวกับ
1,700 บาทเท่านั้นเองในเวลานี้
ยิ่งทำให้เรามีความรู้สึกว่าโอ้นี่มันเป็นการย่ำยีนะคะสุภาพสตรีนะคะลูกผู้หญิงไทยนะคะ
เกียรติประวัติของคุณเอกสิทธิรันนักมวยที่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศและแผ่นดินเกิดที่นี่
ก็วันนี้ก็ เดี๋ยวแอมจะให้ดูบรรยากาศนะคะ
คุณรังสิมาทำลายอย่างย่อยยับที่สุดเท่าที่จำความได้
วันนี้ว่าเรา ได้มาแสดงพลังคนเสื้อแดงหลังจากงานโบนันซ่าผ่านไปเพียงแค่ไม่ถึง7วันนะคะก็เราได้เห็นพลังของพี่น้องคนเสื้อแดงเยอะแยะมากมายเลยต้องขอขอบคุณพี่ชัยมาก
นี่คือตัวแทนของคน ที่เรียกตัวเองว่าเป็นดินแดนแห่ง ศิษย์ของ
ครับ
นะคะ
วัดหลวง
ขอบคุณ
วันนี้นะ
พ่อแหลม
มากครับ
คะที่ได้
พี่น้องที่เคารพครับ
ให้เกียรติ
ถ้าพูดไปเพื่อนจะหาว่าซ้ำเติม
ค่ะก็ท่านผู้ชมคะตอนนี้ก็
แต่ว่าบังเอิญที่สุด ก่อนที่ผมจะพูดในรายการโทรทัศน์และไปเกิดเหตุที่จังหวัดอุดรธานีนั้น
แอมก็ขอให้ ดูภาพบรรยากาศเก็บภาพบรรยากาศนะคะประทับใจไปฝากรายการผู้หญิงไทยหัวใจประชาธิปไตยนะคะ
เพราะว่ามันมีไอรายการ 3A พูดถึงนายกของท่านเสียก่อน
ขณะนี้บนเวทีก็
ว่านายกยิ่งลักษณ์ไปว .5 อยู่ที่โรงแรม
รู้สึกว่า คนที่พูดอยู่บนเวที
แต่ผมก็จะบอกว่า
น่าจะ
พฤติกรรมของสสพรรคประชาธิปัตย์คุณไม่มีสิทธิ์ที่จะโอบอุ้มไปนอนเสพกามกันในโรงแรม 5 ดาว
นะคะ ก็เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆก่อนนะคะท่านผู้ชมคะตอนนี้ก็จะเก็บภาพบรรยากาศนะคะ
แต่ พรรคประชาธิปัตย์
ไปฝากนะคะ
ประพฤติตัวชั่วช้าเร็วทรามมึงได้แค่ไปแอบนอนกันแต่แถวตามม่านรูดข้างถนนเท่านั้นแหละครับ ที่เคารพทั้งหลาย วันนี้ พรรคประชาธิปัตย์ มีนโยบายปฏิญญาที่หาดใหญ่ 8 ข้อ
นี่ค่ะท่านผู้ชมคะ ถือว่า จำนวน
ข้อที่ 1 จงรักภักดีข้อที่ 2คัดค้านการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
พี่น้องนะคะไม่ได้น้อยไม่ได้ด้อยไปกว่าจังหวัดสมุท รปราการนะคะที่เราเพิ่งจัดมาก่อนจะไปโบนันซ่า
309 มาตรา 112 และก็ป้อง <coughs> คัดค้านการตั้งหมู่บ้านเสื้อแดง8ข้อเต็มๆแต่ผมก็จะเพิ่มให้อีกข้อหนึ่งเป็นปฏิญาณของพรรคประชาธิปัตย์ว่าพวกมึงต้องห้ามกันอย่างแข็งขันว่าห้ามเสพกามและมั่วสุมกันภายในพรรค
ถือว่าไม่น้อยเลย
นี่คือข้อที่ 9 ที่ผมบอกให้มึงไปปฏิบัติอย่างเคร่งครัดที่สุด ขอให้ประพฤติ จดจำไว้ ไปถึงสืบชั่วลูกชั่วหลาน และจะขอให้เป็นฝ่ายค้านไปตลอดชีวิตจนกว่าคุณชวนหลีกภัยจะตาย พี่น้องที่เคารพทั้งหลาย
ก็
เวลาอาจจะไม่มากมายนักเพราะเรามีเวลาในการเดินทางอีกยาวไกล
ขณะนี้ก็มายืนอยู่ใกล้เวทีนะคะก็เสียงของแอมก็คงไม่ได้ยินแล้วนะคะก็คงขอตัดภาพไปสู่
แต่ด้วยความรักวันนี้ผมมาด้วยความตั้งใจมารับอีกสักคดีหนึ่งก็คงจะไม่แปลก
บนห้องส่งนะคะต้องขอบพระคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ
เพราะผมก็ตั้งใจไว้แล้วว่าวันนี้มาขายดอนหอยหลอดของพวกท่าน